สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้โอ้โห มากับเกม Mayan Empire ครับโอ้โหเกมสล็อตมายัน เกมสล็อตสาวป่าครับโอ้โหยิ่งสุดโหดและกราฟิกสวยงามมากจากทางค่ายเกม JILI เกมไม่สล็อตนะนี่เกมนี้เลยครับ มายันแบบ super win แบบนี้เลยครับนี่เงินรางวัลเหรียญทองนี่1888เลยนะฮะ ดูเลยครับเรื่องราวเป็นไงครับเป็นโอ้โหเหรียญทองแตกออกมาครับโหดจัดครับเกมนี้กราฟิกสวยงามมากๆเลยเดี๋ยวปรับไปที่ปลายบาร์และปั่นไปเลยครับกับทุน 2,000 บาทของเราวันนี้เอาพีแรกก็แตกกันซะแล้วครับกับ โอ้โหพีทรงพีระมิดเป็นสลัดวายแล้วก็มีงูแดงนะอันนี้โอ้โห มาแล้วครับเหรียญครับตุ้ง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 3เหรียญมาเลยครับ กับชาว scatter เป็นเพชรโอ้โหเพชรสีรุ้ง7สีไปเลยนะฮะ scatter ของเรามา สวยงามมากจริงครับสำหรับวายก็แตกไปแล้วครับ scatter มาแล้ว1 2ลุ้นด้วย3ปึ้งโอ้โห scatter น่าจะเข้ามาแล้วนะครับนี่โอ้โหสำหรับวายมาดีเหลือเกินครับสำหรับเกมนี้ครับ Mayan Empire ครับ นี่ครับ จุดเด่นของค่ายนี้คือมีครับมีตัวคูณเปิด extra bet ขึ้นไปเลยครับปุ้ม ขึ้นไป โบนัสยิ่งใหญ่ขึ้นอย่างแน่นอนครับนี่นะครับโอ้โห ชาวมายันขึ้นมาเลยครับ นี่ครับวายขึ้นมา ปังปังปังโอ้โห3ตัวยามาเปล่า น่าจะได้จริงๆน่าจะเข้าแล้วนะครับจังหวะนี้ โอ้ย3เหรียญนะครับ โอ้ยจะรักวาย2ตัวอย่างนี้ก็แตกสิครับผม โอ้โห โอ้ยมันดีครับเพิ่มเบ็ดอีกสักหน่อยแล้วกันครับผม โอ เคมา24นะ เอาเหรียญ10 20 scatter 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 40 40มาแล้วครับ เอาเหรียญมาต้องปึ้งๆเลยครับ สวยงามจริงครับเกมนี้โอ้โหเก็บเหรียญครับเหรียญรอดูจังหวะแหกฟรีเจอร์โบนัสใจครับเกมนี้เป็นยังไงมาดูกันเลย มาลุ้นไปพร้อมกันครับ เจอมาแล้วครับกับเพชร สีมรกต7สีแบบนี้ครับนี่ครับมายันแตกกันอีกแล้ว นี่ครับ แล้ววายของเราก็มาดีเหลือเกินครับ นี่ วายแล้วแตกไปแล้วครับ เกมนี้อาจจะให้โบนัสเราไม่เยอะครับ ในจังหวะให้มีแจ็คพอตแตกจะเยอะหรือเปล่าครับแต่การจ่ายแบบเป็นรอบแตกเล็กน้อยไปครับไม่หวาอะไรครับเท่าไหร่ครับแต่กราฟิกต้องยอมรับครับว่าสวยงามมากจริงๆครับโอ้โห10 20ไปเลยครับนี่มีเหรียญทองมาด้วยและสัญลักษณ์วายก็บอกว่าเกมนี้นั้นออกสัญลักษณ์วายมาให้เราได้เยอะจริงๆครับออกมาเกือบทุกตาเลยครับนี่วายตัววายนะฮะนี่ครับโลกของพีระมิดสำหรับเกมมายันนี้ครับเป็นพีระมิดสีทองนะครับสัญลักษณ์วาย ออกให้เราเกือบทุกตาครับ เข้าอีกแล้วครับสัญลักษณ์วายนี่ครับวายเข้าอีกนี่ปั่นแต่ละทีแต่สัญลักษณ์วายเข้าเกือบทุกดอกจริงๆเลยครับนี่วายเข้ามาเรียบ2ดอกเลยครับโอ้โห นี่ไม่ธรรมดาจริงครับสำหรับเกมนี้ครับ แตกไม่มากแต่แตกเยอะเลยพีพีไปเลยครับนี่สัญลักษณ์วายก็มาอีกแล้ว2ตัวก็ยังไม่แตกครับ scatter มาอีกหนึ่งสัญลักษณ์วายมา2ก็ยังแตกไปแค่1นะนี่ครับโอ้โห มาแล้วครับดู3ตัวเลยครับดอกนี้ ปังปังโอ้ scatter มาดีครับช่องแรกครับนึกว่าจะได้ลุ้นสักหน่อยฮะ โอ้ย2ตัวแล้วสัญลักษณ์วายได้แบบถือยาว scatter จะมาแล้วครับในช่องที่2นะ ช่องที่2มา3มาอีกแล้วครับโอ้แต่ยังไม่ครบ3ตัวสักทีครับ วายเข้ามาแจกกันเรื่อยๆครับไม่มียอดถอยเลยครับสำหรับวาย เกมมายันครับวันนี้ ใครสนใจเข้าไปเล่นทดลองฟรีกันได้นะครับเนี่ยเล่นสนุกไป ครับจะได้เหรียญมาด้วยครับ scatter มาเพิ่มอีกครับ วาย2ตัวนี้ก็โตแตกกันไปเลยครับ นี่วายแตกกันง่ายๆนี่เลยจริงๆเหรียญไม่ค่อยแตกเท่าไหร่เลยครับโอ้เราเหรียญโบนัสเหรียญแตกจริงๆนะจะเอาติดตามรับฟังรับชมกันเลยนะครับนี่ฮะ ปุ้ง โอ้ชนะวายอย่างนี้เป็นเสือแบบ เต็มๆเลยฮะนี่ฮะ วายเข้าอีกแล้วครับ เฮ้ยครับวายแตกไปครับนี่เผ่ามายันหัวหน้าเผ่ามายันครับโอ้ยตายนี่เหรียญมา เก็บเหรียญมาจากวายก็แค่กินไปเก็บเหรียญมาจากวายก็กินไปอีกครับเอาแล้วดอกนี้ครับสุดยอดจริงๆโคตรโหดโคตรปังเลยครับ โอ้ยเตอร์มาแค่2แล้วครับโอ้โหตัวที่3ก็ยังขาดหายไปอยู่เลย ทำไม่ได้อะไรกันแล้วครับ มีไว้แค่2ตัวครับนี่ครับ balance ขึ้นมาอีกครับไว้นี่เป็นเด็กขึ้นมาอีกครับเล่นกันดูกันครับให้ไปดู ปั๊มปั๊ม20 24ไปเลยครับโอ้ย มาแล้ว2 2 1 2โอ้โห 1 6 3มาลุ้นตัว scatter ที่3ครับวางแล้วโอ้โห โคตรลุ้นเลยครับแต่ยังไม่ได้ไม่เข้านะฮะ น่าเสียดายจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้ครับนี่ครับเป็นเกมที่สล็อตแตกให้เอาสุดๆกันไปเลยครับนี่ครับเห็นไหมครับแตกไปแล้วครับโอ้โหเต็มๆเลยครับ แตกให้แต่แจกรางวัลอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับนี่โอ้โห แต่ชื่นชอบ แล้วก็ชื่นชอบก็เข้าไปเล่นเลยครับกับเกมหลากหลายเกม ตะลุยป่าเกมมายันเกมแนวอียิปต์แบบนี้นะครับนี่กับ Mayan Empire ครับโอ้โหสนใจกดเข้าไปเล่นได้เลยครับผม